โอ้โหทำอะไรกันคะเอา klocka แล้ว klocka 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 อู้แดดมาแล้ว klocka แล้วค่ะ klocka แล้วค่ะโอ้โห
โอ้แดด
โอ้ยเอด้าทำอะไรโอ้ติดเอด้าติด
ไปไม่ได้เอด้า
เอด้าติดอะลูก
ไปไม่ได้โยกใหญ่เลย
ไอโยกอะไรอะ
จะโยกให้มันออกมาให้มันถอย
เอด้าติดเหรอะคะ เอด้าติดอะเอาไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ไป
ไป
ไปข้างหน้าสิคะไม่ต้องไปถอยหลัง เออไป ไป โอ้โห โอ้โห
คนสวยโอ้โหคนสวย
พยายาม พยายาม
คนสวยโอ้ยลง คนสวยอะไรคะ
เห็นอะไรก็อย่าสนใจไปหมดเอด้า
คนสวย มาเร็วโอ้โหโอ้โหเก่งโอ้ดันดันดัน ดัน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  ดันดันดัน โอ้โหโอ้โห เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เครื่องบินสงครามอะไรประมาณนี้ชื่อประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวกับเครื่องบินรบเป็นเครื่องบินรบ มาดูเนาะมีเครื่องบินจอดอยู่ข้างนอกด้านในก็จะเป็นแบบเครื่องบินใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย โอ้ยเดเรงน่ะฝนตกแล้วเอด้าฝนตกแล้วลูก ฝนตกอีกแล้วถ้าฝนตกแล้วกลับแล้วนะ ฝนตกแล้วกลับแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเขาลูกเดี๋ยวชนเขาไม่ชนเขาล่ะ ไม่ชนเขาลูกไม่ชนเขา backa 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 backa
หลวมมันจะแบบ
โอ้ย backa backa ก่อนเร็ว backa ก่อนเร็ว ได้ จะชนแกแล้วจะชนอ่ะ
อ่ะชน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 
เอด้า เอด้าติดขาหนูอะลูก
บักกะบัก
ล้อ
ขาหนูแล้วลูก ไปทางไหนคะ